Xiaomi ก้าวล้ำไปอีกขั้นออกแบบชิป 3 นาโนเมตรได้สำเร็จ นี่คือความสำเร็จครั้งใหญ่ของ Xiaomi บริษัทไอทียักษ์ใหญ่จากจีน ที่สร้างชิปเซมิคอนดักเตอร์ระดับ 3 นาโนเมตรได้เอง ซึ่งความสำเร็จนี้ไล่หลังมาจาก TSMC Intel และ Samsung มาอย่างใกล้ชิด แต่ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่เข้มข้น โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ที่ถูกจับตามองว่ามีบทบาทสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง แม้การออกแบบจะสำเร็จ แต่ความท้าทายยังอยู่ที่การหาโรงงานผลิตที่เหมาะสม ซึ่งอาจหนีไม่พ้น TSMC แต่ก็เสี่ยงเจอแรงกดดันจากสหรัฐอีกเช่นกัน แล้วชิป 3 นาโนเมตรนี้จะได้ผลิตจริงเมื่อไหร่ และ Xiaomi จะก้าวข้ามความท้าทายนี้ได้หรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไป